ทำอะไรอยู่ในตะกร้าเนี่ย มิเซอร์ไปเก็บผักมานะคะ ได้เยอะอีกแล้วดูสิจะไปฝากเพื่อนนะอันนี้ ผักด้านนี้นะคะรถปลูกเสร็จหมดแล้วนะ ก็จะเป็นคะน้าค่ะ กวางตุ้งแล้วก็ผักกาดขาวปลีค่ะ รอให้มันโตนะ radish นะคะ แล้วก็แครอทนี่งอกมาแล้วนะ เยอะเลยนะคะ radish อันนี้ผักชีนะคะ ขึ้นมาเองนะ เต็มเลย ด้านนี้นะคะ เราจะปลูกผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็กุ้ยช่าย ส่วนนี้เป็นผักชีลาวค่ะ อาร์ติโชกดอกใหญ่มากเลยค่ะ ดูสิคะนี่ ออกมาแล้วนะคะ รอผักโตนะคะ เพาะเมล็ดมันเอาไว้ตรงนี้นะคะ จะได้อบอุ่นแล้วก็โตเร็วๆ ตอนนี้บ้านรถอยู่ช่วงฤดูใบไม้ผลิอยู่นะคะ ดอกไม้ป่ามันกำลังออกดอกมานะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เต็มสนามหญ้าหน้าบ้านรถเลยนะ แล้วตอนนี้นะคะ เมนรถก็มาปกติแล้วนะคะ หลังจากที่เลิกเต้าลูซี่มาเนี่ยได้หนึ่งเดือนได้นะ เมนก็มาเลยค่ะ ดีใจมากเลย เพราะว่ากังวลนะคะ กังวลว่าเมนรถมันจะหมดไปเลยอะค่ะ เพราะว่าตั้งแต่คลอดลูซี่มาเนี่ย ลูซี่ได้สองขวบจะหกเดือนได้นะคะ เนี่ยเมนรถเพิ่งจะมานะตอนนี้นะคะรถก็มีความสบายใจส่วนหนึ่งนะ เพราะว่าร่างกายเรานะคะ ปกติเหมือนเดิมละ ไม่มีอะไรแบบให้กังวลใจอะค่ะ ส่วนลูซี่เนี่ยเขาก็เติบโตขึ้นทุกวันนะคะ ไม่ดื้อมาก ไม่งอแงมาก แล้วก็เขาชอบที่จะไปโรงเรียนนะคะ ดีใจที่ได้ไปโรงเรียน ดีใจที่ได้เจอเพื่อน ดีใจที่แบบได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วเขา พูดนี่แบบพูดเก่งขึ้นทุกวันนะคะ ภาษาไทยเนี่ยรถสอนอยู่ทุกวันนะคะ เพียงแต่ว่าเขาจะตอบเป็นภาษาสเปนซะส่วนใหญ่ เพราะว่าชีวิตเขาดำเนินไป เจอเพื่อน เจอญาติพี่น้อง เจอพ่อ เจออะไรเงี้ย เขาก็จะพูดแต่ภาษาสเปนซะส่วนใหญ่ ตอนนี้รถก็เริ่มทยอยเพาะเมล็ดผักไทยแล้วนะคะ เพาะไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าอากาศเนี่ยถามว่ายังโอเคไหม มันก็โอเคที่จะเพาะเมล็ดเป็นได้เป็นบางอย่างนะคะ ตอนเนี้ยอย่างเช่นผักกาดขาวคะน้าพวก กวางตุ้งอะไรเงี้ยสามารถที่จะเพาะได้ตอนนี้อากาศส่วนใหญ่นะจะประมาณ เก้าถึงสิบสี่ องศานะในบางวันนะคะมันก็ก็โอเคอยู่มีแดดบ้างอะไรบ้างฝนตกนิดๆหน่อยๆค่ะมันก็จะเหมาะกับผักพวกนั้นนะส่วนพวกพริกพวกอะไรเนี่ยก็รอดูนะคะว่าขึ้นตอนไหนนะปีนี้เราตั้งใจจะปลูกพริกจินดาแดงนะคะแล้วก็มะเขือเปราะเนี่ยให้เยอะที่สุดนะคะเพราะว่าปลูกมะเขือเปราะเนี่ยไม่เคยได้กินสักทีเลยไม่เข้าใจเหมือนกันเหมือนมะเขือพวงค่ะมะเขือพวงเนี่ยมันปลูกขึ้นง่ายอะยังไงมันก็ไม่ตายอะแล้วก็งงเหมือนกันนะว่าทำไมมันแบบทนทานทรหดมากมายเลยอะส่วนมะเขือเปราะเนี่ยตายตลอดเลยหรือไม่ก็โดนหนอนกินโดนตัวด้วงกัดรากอะไรแย่สารพัดเลยค่ะปีนี้ก็เลยโอเคฉันจะทำให้มันดีที่สุดแล้วกันฉันจะต้องกินมะเขือเปราะให้ได้ ฝนตกแล้วค่ะ อากาศหนาวไม่หยุดเลยนะคะ ฝนตกฝนตก
La lengua de Lucía. Vale.
ทำอะไรอ่ะหืม
Taquilla.
หืม
Taquilla mamato.
เปียกหมดนะ
Esta mano también día.
อืม
Mamá,
ทำไมอ่ะ
la
อืม ไม่เอาลูกไม่เอา มาสิมาเลย
โอเค
อืม เลิกเล่นได้แล้วมั้ง
อืม Run, run,
อืมล้างแล้วแม่ล้างให้แล้ว
run, run.
ไม่ร้อนไม่ร้อนโนโนทีละอันทีละอัน อืมอ่ะ
Two, one.
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อืม อร่อยไหม
อะไร
อืม ช้าช้า ช้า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 
เค้ก No cake. เค้ก
อืมอ่ะเราที่ทำงี้ ทำงี้ ช้าช้าช้าอ่าช้ามาสักที อืม ช้าช้าอืม
เอ๊ะ เอ๊ะ No, she wanna wish, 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 ma never, never, wish, wish, wish. Oh, to south.
เสร็จแล้ว ห้ามจับนะ ร้อนนะ ร้อน
Kopianya.